สบายดีพี่น้องยามตอนเช้าเด้อจ้า มื้อนี้สาวนุชแล้วก็แม่แหนงเพิ่นสิมาหาหน่อไม้แม่แหนง
สบายดีพี่น้องมาตัดหน่อไม้สังไพแกงก่อนอยากกินแกงหน่อไม้
สบาย
นะบ่
สังไพ
ดีพี่น้องลุงป้านะอาสู้สู้สู้คนเด้อจ้า มาวันที่
มาตัดหน่อไม้พี่น้องมาหาหน่อไม้สาวนุชหากะหาแกงว่างใดนี่เบิ่งผู้พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง
นอกจากนั้นก็มีแต่น้อง
เบิ่งผู้ โอ้โต
เอออย่าหักตัวนั้นนะ
อย่าฮักลูกอย่าฮักให้แม่เฒ่าตัดเอา
ซอย
หักแล้วมันสิบ่นะ
เบิ่งผู้พี่น้องหน่อจิมจีมอยู่พี่น้องเอ้ย
ถูกกระเป๋าว่างก็ยังมี
แกงหน่อไม้สังไพ
แกงหน่อไม้สังไพมื้อนี้ค่ะตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
โต้ใหญ่ใหญ่ช่ำปะว่าเลยหน่อไม้ต้นนี่นะ
อ้าว
เอาแต่ทางในแม่ทางนอกเอาไว้เฮ็ดลำ
โอ้ยมันบ่ได้
บ่เป็นบ่
นั่นมันบ่เป็นล่ะ
มันหน่อน้อยเนาะ
เอา
ยำออกอ้าย
ไว้แกง เอาไว้แกงนี่ล่ะ
ในมุม
แกงหน่อไม้สังไพอ่อนพี่น้องเอ้ยแซ่บ
ในมุมเต็มเลยแม่
เบิ่งผู้พี่น้องกำลังปรุงใหม่นี่ก็ได้ เบิ่งผู้จิ้มจีมกันอยู่พี่น้องเอ้ย หลายแท้ๆ ทางในพุ่นอีกผู้ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งผู้ แหนงนี่ก็แกงผู้ดีเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย หากระตัดว่างใดว่างหนึ่งนี่เนาะแม่
ตัดของจำมือ
ตัดเฮ็ดหน่อไม้ถุงพี่น้องเอ้ย
ป้งไว้
ป่งไว้อหลียามนี่เป็นล่าเด้อพี่น้อง ปกติหาสิห้วยเบิดละได้เดือน10นี่เดือน9เดือน10นี่ เบิ่งผู้พี่น้อง ตาสะอ่อนได้ยังวะ มาเบิ่งหน่อไม้บงของเฮาพี่น้อง เป็นอีกละ
หาว่างนี้หามือ
หามือซืน
หาเฮ็ดไม้
พี่น้องเอ้ยหาเฮ็ดหน่อไม้ถุงได้หน่อไม้ถุงหลายถุงเติบนะแม่แนง เบิ่งผู้ ป่งขึ้นมาอีกแล้วได้พี่น้องเอ้ย ป่งไปทางเฮือนเขาอีกเบิ่งผู้
มีแต่หน่อ
ก่อเดียวนี่พี่น้องเอ้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าถ้าได้ก่ออันนี้นี่ อันก่ออื่นก็บ่เป็นนักเท่าก่อนี่ดอกปีนี่ค่ะ เบิ่งผู้ ก่อนี่นี่ละเป็นหลายกว่าหมู่แหนงมันนี่แกงนี่ได้อยู่หม้อหนึ่งนี่ก็ได้ สนุกสิได้มาหามาเฮ็ดหน่อไม้ถุงอีกเลยพี่น้องเอ้ย เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้ เบิ่งผู้แม่แหนงตัดเอาพี่น้อง
แล้ว ส่งเสียงให้ FC หน่อยเจ้า
เบิ่งผู้
แกงซ้ำนี้ก็แซ่บล่ะ
ไปเด็ดผักมักอึใส่เนาะแม่
เออ
พุ่น
เอาละบักหลายๆนี่
แกงสีลายๆแล้วนะจังแซ่บ
ได้แล้วโอ้ เกาะแล้วก็บักหลายๆ
เด้นั่นอีกเด้
ไปแกงเท่าหน้าอีก
สะอ่อนพี่น้องเอ้ยหน่ออ่อนๆก่อทางในเพิ่นน่ะบ่ได้เอาพี่น้องเอาไว้เฮ็ดลำมี3-4กอหน่อไม้อันสังไพรหน่อไม้บงมีสองพอแล้วบ่
ไม้ไล่ดีก่อนไม้ไล่โบอันนั้นเนาะ
ไปเบิ่งหน่อไม้ไล่พี่น้อง
ไม้ไล่กับปุ้ง
มือสั่นมือเส้นก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อจ้า
โอ้ย
ว้าเบิ่งหน่อไม้บงหั่นนะแม่
เออมัน มื้ออื่นมื้อฮือจังตัดเฮ็ดหน่อไม้ถุงอีก
ตอนนั้นประวันเข้าป่ากับแม่นุชเนี่ยประวันได้กินหน่อไม้บงวันหน่อบักเยอะ
ตัดเฮ็ดหน่อไม้ถุงอีก เบิ่งหน่อไม้ไล่เด้อพี่น้อง
ดูหน่อไม้ไล่เนาะบักแง่บักแง่
เอาไว้เฮ็ดลำซะหน่อไม้ไล่ โอ้โหพี่น้อง
ไม้ไล่ กำลังออก
เห็นหน่อไม้ไล่บ่กำลังออก นี่ก็กำลังออกพี่น้อง หน่อไม้ไล่กระปุพี่น้องเอ้ย
ตัดเอายอดมาอึก่อน
ได้
แม่แหนงเพิ่นตัดเอาย้อนบักอึพี่น้อง ห้วยแล้วล่ะย้อนบักอึก็ได้เนาะแม่
ฮะ
อยากห้วยแล้วว่าย้อนบักอึก็ได้
เออมันอันนั้นเลย ปลาถุงยาง
พี่น้อง ยอดก็เป็นหลาบ
มีแก้วไปรถ
เบิ่งสาวนุชสิมาเด็ดยอดบักบวบเด้อพี่น้อง ใส่แกงหน่อไม้ ยอดก็กำลังงามพี่น้องเอ้ย แกงหอมเด้อพี่น้องเอ้ยใส่ยอดบักอึบักบวบโดย
มนุษย์ชีวิตหนักกัน
บิดยอดบักอึแกง
ไม่น่า พอละนางจะใส่ลายมันคือ
เบิ่งพูแม่แหนงเพิ่นกระบิดยอดบักอึบักบวบ
พอแล้วสับนี่
อะ แกงใส่หลายกะหกเนาะ
ใส่ลาย
ไปละอันนี้เพิ่นกระจงไว้แกงมื้อหน้าพี่น้องเพิ่นว่า แกงหน่อไม้นี่กินจังไดจังใดก็บ่มีเบื่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งผู้กำลังป่งใหม่ซ้อนๆอยู่พี่น้องเอ้ย หลายคักพี่น้องเอ้ยตาสะโอน เบิ่งบักหุ่งนี่ก็ต่ำๆนึงพี่น้องจังไดก็ได้ต่ำแล้วนี่ ต่ำอดีเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็หามาแต่ป่าก็ได้ส่ำนี้เด้อจ้า ป่าบ่แม่นทางใดดอกหลังบ้าน แม่แหนงเพิ่นก็สิมาโปะพี่น้อง
ห้องข้างบ้านเมื่อวานนี่ก็เปิดเพลงมื้อนี้ก็เปิดอีกแล้ว
เบิ่งพี่น้อง อ่อนแท้ได้หน่อไม้สังไพรนี่ค่ะแกงค่ะ เปาะแล้วก็ต้มพี่น้องเอ้ย หักหน่ออันนี้บ่ขมปานใดเนาะแม่ บ่ซ้ำหน่ออันบงอันนั้นเนาะ หน่อบงขมนะขม
บ่ขมแหล้วต้มหน่อยนึงก็จืดเลย ต้มหน่อยนึงก็แกงได้เลย ต้มหึงหลายมันก็ส้มแกงแซ่บๆกิน หลายมื้อแล้วบ่ได้กิน
แม่นางสิแกงใส่หยังนี่
แกงใส่กบ
แกงหน่อไม้ใส่กบเด้อพี่น้อง
ตอนปลาว่านอันบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องปลาว่านได้กินแต่หน่อไม้
<laughs> หน่อไม้นี่แหละเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ากันใหญ่
ปีนี้บ่ได้ขายปานใดแต่เก่าเราได้ขาย
แม่นแหละจนได้ขายพี่น้องเอ้ย
ปีนี้ทำบ่ได้ขายย้อนมันหน่อไม้หลายแล้วเขาบ่มาซื้อ แต่เก่าเราหน่อไม้น้อย
ปีแต่เก่าแล้วหน่อไม้อึดพี่น้องเอ้ยปีนี้หน่อไม้หลายโลด เพิ่นกะบ่ได้ขายปานใดปีนี้
เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้ขายยามแลง
เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้แน่ เบิ่งเด้อพี่น้องหน่อไม้ถุงอันนี้แม่นหน่อไม้ซอสที่บ่าวย่างไปหามาแล้วก็เฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้กินพี่น้อง อันแถวทางนั้นก็สิเป็นหน่อไม้สังไพร หน่อไม้บง ได้หลายเติบได้พี่น้องเอ้ยปีนี้ค่ะห้อย ไว้กินอันนี้ก็หน่อไม้สังไพรพี่น้อง อันนี้ก็หน่อไม้ถุง ยามแล้งนี่ถือว่ากุ้มแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็หน่อไม้ถุง กุ้มพี่น้องเอ้ยยามแล้งนี่ค่ะ ยังสิไปหามาเฮ็ดไว้อยู่พี่น้องเอ้ย ยังออกบักหลายนึง แม่แนงเพิ่นอันปอกเอาแต่อ่อนๆเลยพี่น้องเอ้ย จะน่าจัง
คุยผักแม่
2-3 มื้อจังไปหามาเฮ็ดหน่อไม้ถุงอีกเนาะแม่
เออหาเฮ็ดไว้
พี่น้อง
ไว้ยามแลงยามแลงก็เขามาซื้อเลย
ตอน
ซื้อนำได้พี่น้องเอ้ยอันบางคนก็ ซื้อไปแกงยามแลงก็ได้ขายถุงละ 20 บาท
ตอนปลาว่านมาได้ ตอนปลาว่านมาได้คลิปหาหน่อไม้ติ่มเนะอะเนะเลย
อะยะเลยลูกข้อย เพิ่นสิปอกเอาแต่อ่อนๆเด้อพี่น้องเอ้ย ปีนี้ค่ะบ่แม่นตั้งว่าดอกสนุกกินหน่อไม้เนาะแม่
หน่อไม้หลาย อยู่ใส่ก็หลายหน่อไม้ ตะกี้แล้วบ่มีมีแต่เฮือนแม่แหน่งได้ออกหลาย เดี๋ยวนี้เฮือนใดครับก็ปลูก กี้มีแต่เฮือนแม่แหน่งปลูก ใครก็มาซื้อนั่นนี่แหละ
บางคนเขาก็มาซื้ออยู่เฮือนเลย
ดินเขาดินหอมดินเฮือนแม่แหน่งดินกว้าง ทางปลูก
เป็นหยังน้องปลาวาฬ
ยุงกัด
<laughs> ยุงกัด
ปอกอันนี้ต้มไว้แล้วก็
ปอกต้มไว้แล้วก็ไปหายานางมาแกง ยานางก็หาอยู่หลังบ้านนี่พี่น้องเอ้ย หลายคักยานางก็ได้
เขียวยงๆ ยานาง
อันนี้เพิ่นก็ได้ค้างน้ำต้มไว้แล้วเด้อจ้า ฟดละ จักหน่อไม้แล้วก็เอามาใส่พี่น้อง อันนี้ปอกแล้วเรียบร้อยแล้ว แม่แหน่งเพิ่นก็ได้เฮ็ด
ปลาวาฬ
ล้าง การล้างเด้อพี่น้อง
ปลาวาฬแข้วมึนเลย
ล้างแล้วเพิ่นก็สิมาจักต้มพี่น้อง มีแต่หน่อขาวๆ ใหม่ๆ นะแม่ แซ่บ แกงหน่อไม้ใหม่ๆ ตัดใหม่ๆ บัดนี้เพิ่นก็สิมาจัก จักเป็นบ้องนั่นนี่บ่
แซ่บเลย แบบนั้นเป็นโบลิ่งนะ
ปลาวาฬฮ้อง
มักแบบนี้
<laughs> ปลาวาฬมักกินแบบเป็นแว่นๆ แบบนี้คืออัน เพิ่นเอิ้นมีหยังก็ตีนล้อ เพิ่นว่าตีนรถ <laughs> อยากกินอันหน่อไม้แบบตีนรถอะนะวะ หากต้องแม่นหน่อไม้สังไพรได้จังแซ่บจักแบบนี้เนาะแม่
มันอ่อน
หน่อไม้อื่นก็จะแข็งจักแบบนี้ เติมเพิ่นบ่มักจักบางๆ เลยพี่น้อง จักหนาๆ
คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง
สาวลาว
สาวลาวบ่าวสกลเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย